สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องมีบุญลูกแม่วา คลิปนี้นะคะแม่วาก็จะนำความน่ารักนะคะของน้องมีขวัญลูกแมวจรที่เพิ่งจะเก็บได้นะคะ แล้วก็รับน้องมาดูแล แม่วาก็ต้องคอยป้อนอาหารเสริมให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องยังไม่อดนม ตอนนี้แม่วาก็ป้อนป้อนนมนะคะ แล้วก็ผสมกับอาหารเสริม น้องมีขวัญก็จะกินเก่งนะคะ น้องเป็นแมวฉลาดนะคะ พอเวลาหิวแล้วก็ รู้จักร้องเรียกแม่วานะคะ หิวก็เรียกแม่ ความน่ารักนะคะ วันวันหนึ่งก็ไม่ไปไหนเลยนะคะ จะติดแม่ กระโดด กระโดดงับแขนมั่ง งับขามั่ง ขาแม่วา หน้าแม่วา แขนแม่วา ลายไปทั้งตัวแล้วค่ะ จะชอบเล่นกับน้องมีโชคนะคะ น้องมีโชคก็วันวันหนึ่งก็จะมานั่งเฝ้าแม่ด้วย แล้วก็มานั่งเฝ้าน้องมีขวัญนะคะ ก็อยากเล่นกับพี่ ตอนนี้ก็คุ้นเคยนะคะ เขาคุ้นเคยกับพี่ๆในบ้านแล้ว แต่ส่วนมากนะคะ น้องจะติดแม่วานะคะ นี่นะคะ จะกระโดดขี่คอ ขึ้นหัวบ้าง ถ้าแม่วานอนก็ปีนนะคะ ปีนมานอนอยู่บนหน้าอกบ้าง ข่วนหน้า ข่วนขา ขนาดแม่วาตัดเล็บให้แล้วนะคะ ลายไปทั้งแขนทั้งขาทั้งหน้าเลยค่ะ น้องมีโชคก็อยากจะเล่นกับน้องมีขวัญนะคะ แต่น้องเขาเล่นไม่เป็นนะคะ น้องมีโชคจะออกแนวเล่นแรงๆกับน้องนะคะ แม่วาก็ต้องคอยปรามน้องไม่ให้เล่นแรงกับมีขวัญนะคะ ตอนที่แม่วารับน้องมีโชคมานี่นะคะ ลองเปรียบเทียบกันนะคะ ตัวก็ตอนนี้จะแตกต่างกันมากเลยนะคะ ตอนที่แม่วารับน้องมีโชคมาก็ตัวก็ไล่ๆกับน้องมีขวัญนะคะ ตอนนี้มีโชคก็ใหญ่แล้ว ตรงมุมนี้นะคะ ให้มาดูพ่อนมของเรานะคะ พ่อนมคอยเลี้ยงน้องมีขวัญนะคะ ก็จะคอยทำความสะอาดน้อง คอยเลียทำความสะอาด ตามก้น ตามเนื้อตามตัวนะคะ น้องมีขวัญก็จะติดพี่มีบุญนะคะ เพราะว่าหานมค่ะ เรื่องของเรื่องที่ติดพี่มีบุญนะคะ จะคอยซุกพี่มีบุญคอยหานมนะคะ เพราะว่าน้องมีขวัญเขาเข้าใจว่ามีบุญเป็นแม่เขานะคะ คงจะมีนมให้เขากิน ก็ น่าสงสารนะคะ พยายามขุดหานมแต่ก็ไม่เจอหรอกนะคะ น้องเวลาน้องมีขวัญเขาเขากินอิ่มแล้วก็จะอารมณ์ดี น้องเป็นแมวอารมณ์ดีนะคะ แววฉลาดน้องมีเยอะเลยนะคะ น้องมีขวัญ แม่วาก็หัดนะคะ หัดให้น้องมีขวัญเข้ากระบะทรายแค่หนึ่งรอบ รอบเดียวแค่นั้น เวลาเขาปวดท้อง เขาก็จะวิ่งเข้ากระบะเองเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สอนแค่ครั้งเดียวก็สามารถที่ว่าจะจดจำได้เข้ากระบะเอง หิวนี่ก็รู้จักร้องเรียกแม่วานะคะ ดึกๆนี่ก็เรียกนะคะ ดึกแค่ไหนแม่วาก็ต้องลุกขึ้นมานะคะ มาทำอาหารป้อน ป้อนน้อง เพราะว่าจะให้กินนมอย่างเดียวก็กลัวน้องไม่อยู่ท้องนะคะ เห็นอย่างนี้นะคะ น้องเหมือนตัวใหญ่แต่น้องเล็กมาก ประมาณ สามถึงสี่ ขีดได้นะคะ น้องน่าจะประมาณหนึ่งเดือน แม่วาก็ต้องให้กินอาหารเสริม แล้วก็ต้องให้กินนมแพะนะคะ ไปเรื่อยๆก่อน นี่นะคะ ความน่าเอ็นดูของน้องก็จะเล่นคนเดียว สนุกเขาน่านะคะ อารมณ์ดีค่ะ นี่ก็ป้อนอาหารอิ่มใหม่ๆนะคะ ก็จะเล่นคนเดียวก็ได้ค่ะ มีของเล่นให้เขา เขาก็จะเล่น ถ้าเล่นเบื่อแล้วเขาก็จะมาปีนป่ายแม่นะคะ จะมาคอยคิแม่ กอดหน้ากอดหลังนะคะ ก็ว่าหลงก็ว่าเหมือนหลงแมวเด็กอีกรอบหนึ่งนะคะ แม่วาหลังจากที่รอบล่าสุดนะคะ ที่ได้เลี้ยงแมวเด็กไปก็ชุดเครื่องดื่มน้องโอเลี้ยงน้ำชากาแฟ ที่ได้เลี้ยงเด็กๆแบบเต็มเลยนะคะ ตั้งแต่แรกคลอดยันโต ก็ห่างเหินไปพอได้มาเลี้ยงแมวเด็กใหม่ก็หลงนะคะ ทั้งกอดทั้งหอมทั้งวันนะคะ แม่วาเอ็นดูความน่ารักของน้องมีขวัญนะคะ ใครเจอก็ต้องหลงรักนะคะ เพราะว่าน้องอ้อน อ้อนมากๆ ตอนนอนก็มาหอมเรา มาหอมซ้ายหอมขวานะคะ นี่นะคะ ในความโชคร้ายของน้องก็ยังดีนะคะ ยังมีความโชคดีอยู่ที่ได้เจอ ลูกชายแม่วานะคะ ได้เอาน้องมาเลี้ยง ได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้ก็มีพี่ๆ ได้แม่แม่ เอฟ ซี คอยช่วยซื้อนมให้นะคะ ช่วยซื้ออาหารให้ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยซื้อนมแล้วก็อาหารเสริมให้กับน้อง ก็สามารถส่งมาให้ได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าแม่วาก็ต้องให้น้องกินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่าอาหารเม็ดน้องยังกินไม่ได้เลยนะคะ เพราะฟันน้องเพิ่งจะขึ้นแค่นิดเดียว ก็คลิปนี้แม่วาก็นำความน่ารักของน้องมีขวัญลูกแมวจรกำพร้าแม่นะคะ มาให้ท่าน เอฟ ซี ได้รับชม ก็ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องมีขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆความเมตตา ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ